คุณผู้ชมครับ วันนี้ พามา พบกับสมุนไพรใกล้บ้านอีกหนึ่งชนิดครับ ที่เห็นใบแกว่งอยู่นี้นะครับ ท่านลองสังเกตดูนะฮะ ยอดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังใบจะออกสีค่อนข้างน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลออกแทบทองเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า อันนี้เนี่ยครับลักษณะนะฮะ นี่ครับ นี่ครับใบแก่นะฮะจะออกสีนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นเลยครับ วันนี้สมุนไพรใกล้บ้านพามาดูในสวนนะครับซึ่งปลูกเอาไว้นานแล้วนะครับ ชื่อเขาที่เรียกแล้วก็เป็นที่รู้จักกันก็เป็น ชื่อว่า แอปเปิ้ล สตาร์ นะครับต้น แอปเปิ้ล สตาร์ เนี่ยเป็น หรือที่ผมเรียกว่าแอปเปิลแมวนะครับดูต้นใหญ่มากครับ สูงประมาณสัก10 กว่าเมตรฮะต้นนี้อาจจะสูงได้ถึง15 เมตรนะครับ เป็นไม้ผลนะฮะซึ่ง อยู่ใน พื้นที่จริงๆแล้วก็อยู่นู่นแหละครับว่าเป็นแอปเปิลแมวก็อยู่ที่พวก แมวพวกมงเขาอยู่กันนะฮะ ลูกจะคล้ายๆลูกแอปเปิลครับสี เขียวๆนะฮะกลมนะครับเขียวออกมาทางจางๆนิดหนึ่งครับ ลูกเนี่ยเวลาสุกเนี่ยใช้กินได้ครับมีรสหวานนะครับ ส่วนใบก็ดังที่เห็นนะฮะส่วนลำต้นครับลำต้นเราจะเห็นว่าเปลือกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ คราวนี้ เป็นไม้ผลซึ่งกินได้แต่ ที่เชื่อกันนะครับแล้วก็นิยมกันแล้วก็ตำราของพวกมงเนี่ยเขาบอกว่าต้นแอปเปิลแมวหรือว่าแอปเปิลสตาร์เนี่ยนะครับ เป็นพืชที่เป็นสมุนไพรได้โดยการนำเอาเปลือกเขาครับ เปลือกเขาเนี่ยนะฮะ เปลือกของลำต้นเนี่ยนะครับมาบากมาถากเอาไปแล้วก็เอาไปตากแห้งนะครับ หรือว่าเอาไปต้มนะฮะแล้วก็ดื่มน้ำนะครับเช้าเย็นนะฮะถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังท่านชายเป็นอย่างดี หรือว่าจริงๆแล้วกินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายฮะเพราะว่าสามารถที่จะ กินแล้วก็ทำงานได้ดีไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับผิวเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับแต่ว่าต้นนี้เนี่ยนะครับ ก็มีผู้รู้ว่าเป็นยากำลังเนี่ยมาบากเอาเปลือกเข้าไปแล้วนะครับนี่พอเปลือกบากออกไปแล้วเนี่ยนะครับ ถากออกไปแล้วก็จะมียางครับยางนะครับแล้วเขาก็จะพยายามรัดกินขึ้นมา ตามตัวนะครับนี่ก็บากเอาไปเยอะเหมือนกันนะครับสามารถแกะเอาไป นี่เป็น แอปเปิลสตาร์หรือว่าแอปเปิลแมวนะครับซึ่งเป็นยาบำรุงกำลังได้อย่างดีนะครับกินแล้วจะมีอาการกระชุ่มกระชวยนะครับทำงานได้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย นะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็น ยาที่ใช้ เขาเรียกว่าดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้นะครับ